แล้ว
ว่าแล้ว
บ่ได้นัดมื้อบ่ผลสุดท้าย
อืม
แค่คุยกันธรรมดา
ธรรมดาฮอดเลิกแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
เลิกกันแล้ว
เฮ็ดได้จังว่าเลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว
กูเว้าไป
คอยกัน ดังคนเลิกแล้ว
เฮ็ดได้จังว่าเลิกกัน
แอนกันชื่อๆอยู่ว่า ว่าขอ ผู้บางคนว่าเอ้ยเจียวพัวแล้วเนาะผู้นั้นก็ถามเจียวพัวแล้วเนาะพายจะได้เอา
เลิกกันแล้ว
แอนกันชื่อๆโดย
คุมื้อนี่ยังแอนอยู่บ่
บ่ได้แอน หาย
ไผเป็นผู้บอกเลิก
หายกัน เฮานี่แหละบอกให้เลิก
<laughs> น่าว่าแท้เลิกเฮ็ดหยัง
เลิกกัน
แล้วมีผู้สาวหลายบ่
เออ บ่แล้วตัวเองนี่แหละเลิก
เจ้าบ่มักแล้วบ่ จังว่าเลิก หรือตัวข้อยเฉยๆ
ไว้ตัวเลยเลิกกันบ่ได้
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมาก ๆครับ
เปิดภาพขึ้นก็ตอนสองสามโมงแลงพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนสาวแตงอ่อนมื้อนี้ก็ได้ อ้าเต้า จักจังใดเรื่องเฮ็ดเฮือนแม่ ตู้ทาเอื้อตีก็ได้พี่น้องเอ้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่เห็นดีนำ บ่สนับสนุน อ่า แล้วแต่บุญของเพิ่นพี่น้องเอ้ย บุญบ่แฮงคือท่านหมอดอก เด้มาเยี่ยมท่าน แตงอ่อนอันนี้เพิ่นเอาหน่อไม้มาปลูกเลิกกะลีนี่ มันสิเกิดบ่ปลูกเลิกแบบนี้สาวแตงอ่อน เด้ลูกชายสาวแตงอ่อนก็ได้สบายดี
สบายดี
ลูกชายบ่เจ้า ลูกชายสาวแตงอ่อนบ่ หรือลูกสาว ฮะ
เอจัก
ไผ ไผมาหาเจ้าแล้วมานี่
บ่จอย
ไผแน่
จัก
บ่จักซ้ำบ่จักแต่ว่าจ้อย
บ่เวียง
โอ้แล้วภายในบ้านเนี่ยผู้สุดท้ายนี่ รู้จักบ่ ไผนี่
บ่วัด
<laughs> อ่าต่อไก่ใหญ่อีหลีนี่ จะต้มไก่กี่ก้อนแล้วจังมือมานี่ไก่เหือปานนี่ สบายดี
สบายดี
เออ เป็นไงเฮ็ดกินข้าวกับหยังมานี่
ไม่ได้กินมานี่
โอ้ยน่ากินช้ำ
โดย
มันก็เสกอ่อนคือหลายได้สะต้นนะ
ของเพิ่น
ฮะ ตำเมี่ยงกินคือสิคักเนาะ
โดย
แม่ จะเอาไปหาทินนะ
เอา
ไปยัง
กินเอามาสิ
มันก็เสกต้นนี้บ่ เออมันก็พอได้กินอยู่ต้นของเจ้าก็ได้
ใช่งานเด้
อืม บ่าวจ้อยเข้ามาแล้วบ่มื้อนี้
โดย
เพิ่นมาหยังอะนะ
เพิ่นมา
เกิดหน่อยนะ
สัมภาษณ์ซื่อๆนี่แหละ
มาลิ้นซื่อๆนี่บ่
โดย เพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเพิ่นมา
อืม เพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเพิ่นมา
โดย
<laughs> เป็นได้ผู้บ่าวว่าสิมาแล้วมาแล้วบ่
บ่แล้วบ่ได้มา
บ่ได้มาซัก
โดย
เออ ช่างเป็นแท้นี่ เนาะน้องไว้ <sighs> คือข้อยได้ข่าวเอื้อยตีเว้าว่า เจ้านั่นบ่ ฮะ
เนี่ย
บ่มีข้าวกินอีกแล้วบ่
โดย เขายังบ่ได้เฮาคู่หนึ่งสิเบิดเลย
ได้ยินเอื้อยตีเว้า
โดย
เจ้านั่นแหละเจ้าบ่ไป ขุดจิรอขาย
ขุดบ่เป็นนี่แหละหากินก็ยังบ่เป็น
ขุดบ่เป็น หากินก็บ่เป็น
บ่ได้เคยบ่เคยไปหากินทางใด
อืม บ่เคยหากินทางใด
โดยบ่เคยไปหากิน
ช่างว่าแท้บาดนะ เมื่อล่ะบ่จ้อยนะ
เมื่อแล้ว
โอ้บ่ถากเลยเนาะ ข่อยอันนั้นวานนี่ ข่อยถามท่านหมอ เราอยากได้เมีย เจ้าได้เจ้าได้เบิ่งคลิปบ่
จำมันนั่น เบิ่ง
<laughs>
ใครก็บ่อยากได้วะ
แล้วเจ้าว่าแนวใด
สิว่าได้ได้โอ้ยว่า สมมุติว่าเขามักเขาเขาก็ยังบ่มักแล้วโต หาเลือกอีก
เราเลือกบ่
โดย
<laughs>
แต่ตียังบ่มักเชิญให้เขาเอาเขายังมาอยู่แล้วเพิ่น
อ่า เพิ่นว่าว่าเอาบ่ได้เด้อหะเนาะเพิ่นเอาบ่ได้จักคนบ่เพิ่นว่า
โดย โดย
เจ้าเฮ็ดได้จังเบิ่งอะนะ
เบิ่งในคลิปมาแล้วเห็นเพิ่น
เจ้าเบิ่งอย่างชุดบ่
โดย
ก็มันขาด
<laughs> แล้วเจ้าหัวขวัญแล้วบ่
ว่าแล้วสมมุติว่า มักเขาเขาก็บ่มักแล้วโต
อ่าเจ้าแฮงบ่มักเนาะ
โดย
เจ้าแฮงสิเอาผัวป้าแล้ว แม่เจ้าได้เบิ่งบ่คืนนี้
เบิ่งคือกัน เราบ่เคยปะดอกเราเบิ่งอยู่แล้ว
<laughs> เราหัวบ่เราก็ได้
บัว
นั่นแหละข้อยก็ว่าได้ยินคนว่าว่า
ถือรูปอายไปได้
เอาแล้วอะ
อ้ายไป
อยากได้ฮอดเมียว่าถามว่าสิเอาบ่สาวแตงอ่อนเพิ่นว่าเอาบ่เอาแล้ว เอื้อยตีก็บ่เอาแม่ตู้ซอก็บ่เอา เพิ่นบ่เอาจักคน
โดย
เพิ่นมักผู้สาวส่ำน้อย
มักกับเขามาเอาดอกเขาจะเอาไปจังไรเขาสิหยอกกินของตัว
อืม
เฮา ตัวฉันพวก
บ่ได้ไปหาหน่อไม้หน่อแมงมาต้มบ่สาวแตงอ่อน
ไม่ได้ไปหา หาก็มันบ่พอแกงคนหาหลาย
อืม เว้าไป พวกก่อนั้นก็มีหน่อไม้สังไฟไปเอาแล้วล่ะ
เอายามัน ของเขานะคะ
เพิ่นให้บ่
ก็ให้อยากไม่แล้วของเขาปลูก
เออ สร้างปื้อเด้บ่ได้ไปขอนำลาวบ่
ก็คอน้ำลายอะไรในกกเนาะ
โตเอาหน่อไม้โตมันเป็นหน่อไม้หมดแล้วมาต้ม หน่อไม้นอ
บ่กล้าคอแหละให้เอาอันนี้ก็เอาของเรา
หน่อไม้นอซำคาซำคานี่ก็เห็นใน เรือนเรา
เพชรนี่แหล้ว ก็คอหาได้อยู่ดอกบัดเมื่อคออันนั้นเรานำเรามาปลูกอันนี้ก็เอานำเรา
อืม
บ่ถึกใช้ไผได้ ไปหาใหม่หน่อยหาอ้อย
ที่แม่นที่แม่นมันก็ใช่แค่ยัง
ตัดให้ยัง จังมันเพิ่น ผู้หาอยู่เพื่อนไม่ทำใหม่หน่อย
กินเมี่ยง ป๊อดตะ อ้อยเอ้ยเด้
บ่ตัดได้มันสิฉันของเราไปหาตัว
ผมละบ่ยาวเลยบาดนี่เนาะ อาบอยู่บ่น้ำน้องอ้อยนะ
อ้า หาตัวหน่อยพุ่นอยู่เพื่อนเราพุ่น
อืม
เราไปทางมากดล่ะ หาใหม่มันแล้ว
บ่บอกให้
ถามเป็นอันนี้ทานหมอนี่เนาะ เว้าทำตัวเองล่อเนาะ
เลย
เจ้าก็ว่าแล้วรออยู่บ่
ไม่รอด มันชินบ่แพ้นอนมันถึกชายไฟค่ะ
น้อยแล้วบ่
เลย
ยาไหมอ้อย
เด็กเด็ก ถึกชายไฟน้อยขาดปุดหาอย่าง
มันสิเสียหายนะเนาะ
โดย
ไพ่เนี่ย
ไม่ไม่เท่าหาไม้น้อย
น่าจะติดต่อ
ๆยามัน แต่เกือบอายถึกที่ตมมามา
เออเอาเกิบคอยไปเหยียบที่ตมยาแม่อ้อย ก็หายได้
มาไว้ว่าเกือบอายไม่เอาเกือบเจ้า
เช็คเลยค่ะ
เอา
บ่มีงานของมื้อนี่บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่ซะได้งอนบ่ได้
โดย
ฮะ
ไม่ได้ไปเฮ็ดงานทางไหนอยู่
เยี่ย
เล่นก็บ่ได้ไปว่า
ไม่ได้ไปเสียเสียหญ้าอยู่ในเฮือน
เสียเสียหญ้าในเฮือน
โดย
ไม่ใช้วางเสียนะ
เด้ลกหญ้านี่ ตามเฮือนนี่
อืม
มันมันสิ ขึ้นสูง
ซิดเบ็ดได้เจ้าซิดเป็นบ่
ไม่ได้ไปสิทธิ์ที่เคือ
บ่ได้ไปซิดจักเทื่อ
เลย
ซิดเอาเห็นน้องแม็กกับ นั่นลูกแม่เอื้อตีแล้วไปซิดได้หลายได้ปลาเข่ง
บ่ได้สิทธิ์
เจ้าบ่ลองเบิ่งเบ็ดอย่างเดียวนะ ไปได้คือกัน บ่ได้กินกับลูก
บ่เห็น
ไม่เฮือนไม่เท่า
อยู่เฮือนก็ล็อกบ่ประตูเดี๋ยวนี้
ไปเฮือนไม่เท่าเลยล็อกไว้
ไปเฮือนไม่เท่าแล้วล็อกไว้
โดยอยู่เฮือนก็ยังล็อกเด็กน้อยมาลิ้นก็ทึกอยู่ในใน
อ่า
ล็อกไว้
เลยล็อกไว้ประจำ
โดย
เกิดภายในสายเด้อ
ใส่เกลือคู่นู่น
อืม
บ่มีเกิด
สำบายแล้วเฮือนเจ้าเนาะ
แม่
คือสิ บ่ฮู้ว่าละบาดนี่
แม่
เพราะว่าสิเฮ็ดเฮือนให้เอื้อตีอยู่ เฮ็ดเฮือนซ้ำเฮือนเจ้านี่
โดยได้ยินอยู่
ฮะ
ได้ยินอยู่
หักยังบ่ได้ มีเงิน
เด็กว่ายอกโอ้ยคือได้ยินชุมข่าวว่าสิเฮ็ดเฮือนเออคือไวหรือไวแล้วเนี่ยเบิ่งอยู่ ก็ไวแล้วหัวแล้วบัดนี้
ยัง
คือดังไวเลยเพิ่นว่ะ
แม่ มื้อ
มัน
มื้อเช้ามื้อเช้า
ยังบ่ได้เฮ็ดดอกเพิ่นว่าหยอกเพิ่นนั่นแหละ
ยัง งบบ่ทันมีผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่สมทบมา
โดย เพิ่นว่าหยอกเพิ่นคือได้ยินชุมข่าวว่าสิเฮ็ดเฮือนใหม่บ่วะ
บุญลาวบ่แฮง ก็บ่ได้
แม่เตาชูเกิดมาบาต้นในเช้า
โดย ยัง
บ่เห็นเลย
ยัง
เกิดเก่าอันนั้น
เพราะว่าข้อยอัน ยังสมทบเงินจากผู้ใหญ่อยู่ สาวแตงอ่อนเลย
โดย
เทื่อบุญลาวบ่แฮงก็บ่ได้เนาะ
โดย
เงินยังบ่ได้มีจักกีบได้เดี๋ยวนี้
แม่น
มีแต่แม่มีแต่แม่
มีหยังน้องออยก็ได้ผู้ใหญ่เว้ากันจะซนไหมเนาะ
จ้า โดย
โอ
นี่
้
อยู่ข้าวกินก็สิเบิดแล้วอ่ะ
เจ้าหาได้
โดย แต่บ่จอยชื่อแต่บ่ได้ ดำนาผู้เพิ่นชื่อก่อนบ่ได้ดำนามันก็หมดแล้วจะว่าจักเดือน
อืม น้ำเดือนนี่แหละ อืม บ่ได้ไปลิ้นเฮือนสาวจอกบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป
คือบ่ไปแหน่
บ่ได้ไป
เป็นได้สาวจอกย่างหันแล้วบ่
มันนั่นแหละก็ไปไกลก็บ่ได้อยู่ตามในเฮือนนั่นแหละ
แม่นแล้วออกบ่ออกกำลังกายนะมาลาจังย่างบ่หัน
จักแล้วบอกอยู่
ฮะ
บอกอยู่คันลูกแน่แต่ตอนเช้าเลยแกงแขนค่ะ
บอกให้ลาเอานั่นไหม
มันก็เป็นเปียกอยู่หั่น
โย ข้อยสิยิงหัวเข่า บอกให้ลาวเปิดเพลง ละพร
โดย เพิ่งก็ผ่อนได้เฮ้ย
ฮะ
พอนบ่แกงแขนค่ะ
เปิดเพลงแน่นๆแล้วก็พรออกกำลังกาย
พึ่งอยู่
<laughs> บอกลาเด้อคันอยากแข็งแรงนะ
โดย
มันก็บ่หันจักเทื่อแล้วคันบ่เฮ็ด ออกกำลังกาย
ไม่นั่นแหละพอก็หากินหาหยังอยู่ เขาจะนำพากินอยู่ บ่อยู่บ่ได้เช่าพอก็
นะ
หาเฮ็ดเวียก ที่เขาซื้อน้ำ
พ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นได้
โดย
มันหยังน้อยเฮ็ดหยังอะน่ะ
มันยังอ่อยนะ
นี่ค่ะ
มีท้านั่นมันนะ อ่านหน้ามัน กันหน้า
อีลุยอยู่น้อยเนาะ
โดย
แต่งูเหลือมกินอิ่ม
บ่ได้อาแต่ขี้เขาไม่เท่า
ลุย
ขี้เขาหุงนะไม่เท่า
ว่าน้อยสิลงโรงเรียนอยู่บ่ปีนี้
จัก
ลงให้เพิ่นลง บ่มี
ว่า
อีกบ่ฮอดเดือนเด้อนี่ลงโรงเรียนนะมันเปิดเทอมนี่
โดย บ่มีเครื่องให้เพิ่นนี่แหละ
ฮะ
บ่มีเครื่องชิ้นเจือให้เพิ่น
ค่ะ
ไปโรงเรียนถง
ค้าน
สิย่อให้เพิ่นลงปีนี้
ว่า
ทาหยังอะน่ะ
ทาผิว
พร พรบ่พี่
เฮ้ยลิ้นเฮ็ดหยังบ่แม่นของลิ้นก็ได้
ลิ้นพอไหม
เออ บ่ได้เป็นตาเนาะนะ
บ่มีเครื่องนี่แหละให้เพิ่นลงให้เพิ่นลงปีนี้
อืม ว่าจะให้เพิ่นลงเนาะ
โดย
ยางหัดผมน้องอ้อยนี่เพิ่นบ่มีผมให้หัดน่ะเนาะ
โดย
คือบ่เก็บไว้น่ะ
เพิ่นน่าออกมา
มีอยู่
เก็บไว้แล้ววะ
สาม สามมีอยู่สาม
ฮะ
มีหยังอย่าง
สามมัน แล้วมันผมเนาะ
หกแล้วแม่
ว่าจ้อยเพิ่นเข้ามาก็บ่เวียง
โดย
ให้เพิ่นไปทางใด
จักออกไป
ไปหาท่านหมอหรือเมื่อ
เมื่อเราเมื่อเรา
เพิ่นว่าสิไปหาท่านหมอเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าหาได
โดย เพิ่นว่าสิไปจอบท่านหมออยู่เพิ่นว่า
อืม อืม
เล่นที่ข่าวกับยังแม่
ยังบ่มีแนวกินเลย
ชวนแม่ไปขุดจิหล่อเด้ออ้อย พาแม่โตขุด นี่หูมันหูมันก็ขุดตามล่ะแบบนั้นล่ะ
พูดยังปลาใหม่บ้านนี้ก็หบ่บ่ได้คนหาหลาย
ไปหากับไผ
น้องอ้อย มัน
เจ้าจ้องนี่บ่
คน จะจอกไปชายใดที่อยู่ในเฮือนหั่นแหละ
อืม
คนหาหลาย
แม่แม่แม่เพิ่นน่ะฮ่าฮ่าแต่เมื่อนี่มาเพิ่นมาถามกินแกเนาะเออ
คนหาหลาย แล้วมันบ่ได้เนาะ
อ๋อบ่ได้
แม่จะเจ้าการมาลิน
อ่า มาลิ้นหาแต่เมื่อนี่แม่จะจอกค่ะ
อืมมาเล่นเทือนเจ้าบ่
โดย
อืมเจ้าพ่อเจ้าจังบ่ได้ไปถ้าเรามามานี่เนาะ
ไว้บ่ได้ วานนี้ก็บ่ได้ไปสิว่า
อืม
นอนวานนี้ก็นอนลิ้นในเฮือน
คนเหลือได้สาวแตงอ่อนนะ หมู่ภาค สิบนิ้วมือเพิ่นสิบเอ็ดนิ้ว <laughs> เหลือสามสิบสองเองแบนมือดูสาวแตงอ่อนเบิดสองนะอันนี้ <laughs> คนมีหกอันนิ้วข้างหนึ่งนั่นนี่มีแต่เกิดพระหาเนาะ
โดยเป็นแต่เกิด
อ่าแม่เจ้าก็บ่ตัดเอาให้เนาะ จงไว้จนใหญ่
แต่ยังน้อยก็ยังน้อยๆหนึ่งเขาว่าเห็นน้อยๆนะ
อ้าว น้ำไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ล้างหน้าก่อน
คนเป็นหกนิ้วเลยเนาะ
โดย
ยืมเด้อเกิบไฟถึงบาบัด
ไปใช้
ไปชี้ล่างให้ละ
เหียบเอาไปแล้วเหียบไป
อย่าไปได้มันเปียกบ่เกือบเพิ่น
อ้อยน้อยนี่
กลัวจะมาอยู่เฮือนไม่ใช่มันมานำ
ลิ้น ลิ้นฮอตเกิบบาดนะ อืม
มันก็แล้วไปช่วยหน้า
ช่วย
<laughs> เอ้า สร้างเป็น แบบนี้ก็ได้ ตกลงกันได้แล้ว
ตกลงยัง
ผู้บ่าวเจ้าแล้ว
ว่าแล้ว
บ่ได้นัดมือว่าผลสุดท้าย
อืม
แค่คุยกันธรรมดา
ธรรมดาหอด เลิกแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
เลิกกันแล้ว
เหตุใดจังว่าเลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว
กูเว้าไป
คอยกัน ดังคนเลิกแล้ว
เหตุใดจังว่าเลิกกัน
แอนกันชื่อๆยังว่า ว่าขอ ผู้บางคนว่าเอ้ยเจ้าผัวแล้วเนาะผู้นั้นก็ถามเจ้าผัวแล้วเนาะพายจะได้เอา
เลิกกันแล้ว
แอนกันชื่อโดย
กูมือนี่ยังแอนอยู่บ่
บ่ได้แอน ให้
ไผเป็นผู้บอกเลิก
ให้กัน เฮานี่แหละบอกให้เลิก
<laughs> น่าว่าแท้เลิกเห็นยัง
เลิกกัน
แม่ ออกไปแม่
แล้วมีผู้สาวหลายบ่
เออ บ่แล้วตัวเองนี่เลยเลิก
เจ้าบ่มักแล้วบ่ จังว่าเลิก หรือตัวข่อยเฉยๆ
ไว้ตัวเลยเลิกกันบ่ได้เห็นเพิ่นก็บ่ได้โทรมาเดี๋ยวนี้
บบัด
อืม
ออกแล้ว
ออกแล้วไปไว้บางเก่าแม่โอ
ยัง บอก
เลิกกันเรียบร้อย เลิกกันแต่ไม่มีวันเลิกเจ็บไผ่พงศธร <laughs> ออกไปเนาะสาวแตงอ่อนก็ได้
ไปขึ้นได้ไม่ชนะรวดเมื่อจับอันนี้
อ่า
หากต้องขึ้นได้เลย
บ่ได้คุยกันจักมื้อแล้วค่ะ
เออ เช้าเสมอแล้ว
ฮอด อืมมันข้าวเวียกซื่อบ่จัก
เจ็บ
ท่านหมอเพิ่นแฮ่งเลือกหาเลือกเมียอยู่อยากได้เมียหัว
อยู่ได้ก็ลาเอา มีผู้มา
เทื่อเราเลือกเจ้าเด้ซะ
เลือกก็เบ้าอ่ะนี่
ถ้าเลือกเจ้าเจ้าบ่เอา
โดย
อ่าป่านนั้นเพิ่นยังเลือกผู้นั้นผู้นี้เนาะ
โดย
เจ็บ
ผู้นั้นก็บ่มักผู้นี้ก็บ่มักบ่เพิ่นว่านะ
โดย
ไม่ชอบตา
บ่มีแต่ผู้บ่มัก
อืม
มันมักเขาเขาก็เมาแหละ
เจ็บ
ถ้าว่าไปใช้ผู้มื้อนี่คือบ่เห็น
บ่เห็น
เพิ่นไปลิ้นเพิ่นบ่ ไปหาเฮ็ดเวียกแล้ว
จักผมบ่ได้เห็นเฮ็ดเวียกในในใช่นะแนวเวียก
ได้เงิน ได้เงินผู้หาเหรียญแล้วบ่เห็นเลยบ่
โดย แต่ตะแลงเห็นอยู่มากินข้าว
อ่า
มากลางเว้นไปในบ่เห็น
เมื่อคืนนี้เห็นอยู่
เห็นมากิน
ได้เงินห้าเหรียญมื้อน่ะเนาะ
โอ้นอ
โดย
นอนได้
ครับน้องอ้อยได้จักเหรียญน้องอ้อยมื้อน่ะ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญมาได้ใช้ ได้อัน นั้น
สิบเหรียญ
ครึ่งเหรียญ <laughs> บ่ฮอดเหรียญท่ามเจ้านะ ได้สิบพันให้เนาะ
โดย เงินมานั่งบ่เคยชื่อแม่แล้วกิน
อืมหมาไผจะมาในเฮือนเจ้า
มาไม่เท่า
หมาน้อยเจ้าเลี้ยงตอนนั้นหลายๆนั้นไปใช้เบิด
มันตายแล้วตอน
ตายเบิด
โดย
แสดงว่า เจ้าเลี้ยงมาบ่เกลือซั่นน่ะ มันยังตายเบิด
เกลือเกลือ อันนี้มันเคยกินอยู่แม่มันมา พอให้มันเห่าเขา
เออ
<sighs> สว่างงายเพลแล้วเอ้าโอเคชนะสาแตงอ่อน ข้อยก็แวะเวียนมาเยี่ยมยามที่ได้ข่าวว่าข้าวน้ำเบิดซั่นดอก
โดย โดย
ก็สิได้ ขอจบคลิปแล้วได้ซั่นน่ะ ข้อยก็สิไปแวะเบิ่งท่านหมอคือกัน
โดย
วานนี้ข้อยไปถามเราว่าอยากได้เมีย เราบ่ได้นอนเฮือนแล้วเราหัวอันชาวบ้านว่าแม่นอีหลีบ่
ว่าเทื่อก็ได้นอนเทื่อก็บ่นอนว่าย่าน
ชาวบ้านชาวเงินชาวบ้านว่าย้านเราย้าน
ย่านอะไร
คนแนวใดจังสิย้านเนาะ
โดย
อืม
แนวนั้นก็มีเนาะ
โดย
เลื่อนมาได้ใช้น่ะน้อย
ว่าเสร็จแล้วไหม
ฮะใช้เบิ่งเนาะ
ให้เราเบิ่งดู
น่ะ
เปิดกล้องขึ้นเลยนะ เออบัด
เออไปเฮ็ดหยังน่ะแกะ
เสร็จแล้วไหม
เลือดมาได้ใช้อะน่ะ
สวัสดีค่ะ
มันบ่จักคนเลือดมันติดว่าใช่
ฮะเลือดมาได้สิได้อะน่ะ
มันเก่าบ่
อืม
หายังเสร็จแล้วไหม
ใช้นั่นสิ
เจ้าแก้ขี้ฮิตบ่
โอ้โห เดี๋ยวมาคันมันยันยุงมันตอม
เออ อ่ะโอเคสนะสบายดีสาวแตงอ่อนพอสิได้จบคลิปแล้วไปนำทีมงานกัน
สบายดี
บ่าวเวียงไซกับบ่าวจอยเพิ่น ถ่าอยู่ บ่าวอัน แผนน้อยกับบ่าวโอริผัดไปตามหานางใบ เออ โอเคพี่น้องก็จบคลิปส่ำนี้แล้ว คลิปหน้าจะพบพ้อกันใหม่เด้อ